หลังจากสงกรานต์ก็ยังมีวันไหล ยาวมาจนถึงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะแต่ละพื้นที่เขาก็ยังคงมีการจัดงานวันไหลกันอยู่มีที่ไหนยังไงบ้างวันนี้ไปติดตามควันหลงวันไหลกันค่ะ
ครับ
ไหลไปเลยค่ะคุณผู้ชมไปที่วัดสามัคคีบรรพตตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุร
โอ้ยเขาก็
ี
ค่ะที่ประ
ดังนะที่นั่นน่ะ
ใช่แล้วค่ะภายในวัดนี้เขาบอกหูคึกคักตั้งแต่เช้าเลยนะ
จำเลย
ครับ
ก็มีประชาชนจำนวนมากมาเข้าวัดทำบุญเสริมสิริมงคลรับปีใหม่ไทยภายในวัดนะคะเขามีกิจกรรมการทำบุญมีตั้งแต่สรงน้ำพระพุทธรูปสรงน้ำพระและการรดน้ำดำหัวขอพรพระครูเกษมกิติโสพลเพื่อเป็นการเชื่อมความสามัคคีในชุมชนด้วยนะ นอกจากนี้ค่ะทางวัดเขามีการจัดขบวนแห่ทอดผ้าป่าสามัคคีขึ้นเพื่อเป็นการสมทบทุนสร้างเตาเผาสำหรับซากสัตว์ต่างๆที่วัดสามัคคีบรรพตอีกด้วยนะคะบรรยากาศตลอดเส้นทางนี้เต็มไปด้วยเสียงเพลงเสียงดนตรีนะคะแล้วก็มีประชาชนร่วมขบวนแห่ทอดผ้าป่าแล้วก็ประชาชนที่มาเล่นน้ำสงกรานต์แบบนี้ค่ะยาวเหยียดกันไปเลยนะถือว่าเป็นบรรยากาศของวันไหลที่คึกครื้นไม่แพ้ที่ไหนเลยนะคะสำหรับสัตหีบชลบุรี
ครับ ส้ม
นี
โอ้โห
่
ชุ่มฉ่ำนะแล้วก็ได้บุญกันด้วย
ถูกต้อง
ไม่ใช่แค่ชลบุรีภาคตะวันออกนะที่เขามีวันไหลคุณผู้ชม
ครับ
ที่จังหวัดนครราชสีมาเขาก็มีประเพณีมีวันไหลด้วยเหมือนกัน
โอ้โห
นี่เป็นบรรยากาศที่งานวันไหลบ้านนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาโอ้โห
โอ้โหคุณนิวนาวทุก
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้วันไหลไหลไปจนถึงโคราชแล้วเหรอครับ
ไห ลยาวมากเลยค่ะคุณ
แทบจะไหลกันทั่วประเทศแล้วนี่ค่ะโอ้แต่ละคนนะจัดเต็มเรียกว่าทิ้งทวนช่วงของสงกรานต์
ค่ะ
โอ้นี่
อยากทำอะไรก็ทำให้เต็มที่
ร่มนี้มูลค่ามหาศาลเลยนะครับเมื่อสักครู่เงินติดเพียบเลยฮะ
ค่ะ
ถูกต้องเป็นหนึ่งในขบวนแห่ต้นผ้าป่าสามัคคีกว่า50ต้น
อ๋อ
เขาจัดกันมาค่ะเรียกได้ว่าบรรยากาศร้อนแค่ไหนแต่ว่าชาวบ้านก็มาร่วมแรงร่วมใจกันชุ่มฉ่ำแบบนี้จัดหนักจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายไม่ว่าจะเป็นดนตรีเป็นขบวนแห่แล้วก็ภายในงานนี้นะคะยังมีการละเล่นพื้นบ้านรวมไปถึงกิจกรรมสอยดาวเพื่อหาเงินเข้ากับวัดด้วย
ครับ
ให้วัดเนี่ยได้เอาไปใช้สอยเอาไปบูรณปฏิสังขรณ์ต่างๆแล้วก็ยังมีการระดมสิ่งของบริจาคอย่างเช่นจักรยานพัดลมหม้อหุงข้าวขนมและของรางวัลมากมายให้เอามาเป็นที่ระลึกสำหรับผู้ที่มาร่วมงานกันด้วยนะคะ
ค่ะ อืม โหสนุกสนานนะ
โดยงานนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโอ้โหเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นไม่มีการทะเลาะวิวาทใดๆเห็นแบบนี้นะทุกคนรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกันดี
ค่ะ
ครับ
มีความสนุกสนานนะจ๊ะก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่เกิดขึ้นมาหลังช่วงของสงกรานต์แล้วก็เกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่นะจ๊ะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะไหลยาวกันไปถึงเนี่ยค่ะโคราชนครราชสีมาไปกันถึงนู่นแล้วนะ
ค่ะ ถูก